ที่เป็นข้อมูลส่วนใหญ่คุณต้องดูอย่างแรกก่อนว่านั่นอ่ะเขาให้ข้อมูลสำหรับคนฟอกไตไปแล้วหรือยังไม่ฟอกไตถ้าคุณกินนมถั่วธัญพืชกินเยอะเกินไปมันเป็นกลุ่ม โปรตีนถ้ากินเยอะตรงนี้นะคะเนี่ยเขาคุมอยู่แค่ สิบถึงยี่สิบ นะคะซึ่ง BUN เนี่ยยิ่งน้อยยิ่งดีนะคะแต่ก็ต้องคุมอยู่ใน สิบถึงยี่สิบ นะ BUN เนี่ยถ้าคุณกินนมถั่วธัญพืชเนี่ยมันเป็นกลุ่มโปรที่ให้โปรตีนเนาะดังนั้นถ้ากินเยอะเกินไปมันก็จะไปออกในแก๊งของ BUN หนึ่งแก๊งก่อนแก๊งที่สองก็คือมันจะไปออกในค่าฟอสฟอรัสค่ะทุกท่านค่าฟอสฟอรัสเนี่ยร่างกายเอ่อเขามีค่าควบคุมนะก็คืออยู่ที่ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดห้า ค่าฟอสฟอรัสอยู่ที่ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดห้า ดังนั้นถ้าคุณอยู่ในเกณฑ์ที่เกินนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่เกินแน่นอนจะส่งผลอาการข้างเคียงตามที่กล่าวไปข้างต้นคันในผิวพาราไทรอยด์ผิดปกติรวมถึงกระดูกพรุนนะดังนั้นลองมาดูนะคะเดี๋ยวลินจะให้เทคนิคตามนี้ก่อนว่าในเมื่อเขาคุมอยู่ที่ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดห้า เนี่ยคุณดูค่าเลือดของคุณก่อนนะอ่ะคุณดูค่าเลือดของคุณก่อน สามจุดห้า ถึง ห้าจุดห้า คือค่ากลางใช่ไหมคะ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดห้า คือค่ากลางดังนั้นถ้าคุณอยู่ในเกณฑ์ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า เนี่ยลินถือว่าคุณคุมอาหารทั้งหมดตอนนี้กลุ่มฟอสฟอรัสของคุณโอเคแต่ถ้าเกิดว่าบางท่านนะคะเข้ามาฟังลินวันนี้แล้วค่าฟอสฟอรัสของคุณอยู่ที่ สี่จุดหก ถึง ห้าจุดห้า ลินนับว่าเป็นค่อนข้างสูงลองไปดูค่าฟอสฟอรัสของตัวเองนะคะอยู่ที่ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า คุณทำเหมือนเดิมค่ะแสดงว่าคุณคุมกลุ่มเหล่านี้ดีมากดีมากๆเลยแหละรวมถึงถ้า BUN คุณอยู่ในเกณฑ์ด้วยก็คือคุณเป็นคนโรคไตที่ไม่มีอาการข้างเคียงอันนี้คุณหมอเขาก็โอเคยิ้มกับคุณด้วยเลยแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณนะคะมีค่าฟอสฟอรัสอยู่ที่ สี่จุดหก ถึง ห้าจุดห้า นี่คือค่อนสูงนะคะถ้าในแนวการควบคุมก็คืออยู่ไปในเทรนที่มีแววสูงขึ้นสูงขึ้นซึ่งถ้าเราจะควบคุมเนี่ยก็คือถือว่าต้องเริ่มควบคุมจริงจังแล้วค่ะคุณเป็นคนที่เป็นไตเสื่อมยังไม่ฟอกไตจะต่างกันนะคะต่างกันทุกอย่างเนี่ยที่เป็นข้อมูลส่วนใหญ่คุณต้องดูอย่างแรกก่อนว่านั่นอะข้อมูลนั้นนะเวลาคุณดูเนี่ยเขาให้ข้อมูลสำหรับคนฟอกไตไปแล้วหรือยังไม่ฟอกไตของลินที่ให้ข้อมูลนะคะคือเป็นเคสที่ต้องการชะลอไม่ไปถึงการฟอกไตเจอรินนะคะ add รินไว้นะคะติดตามรินไว้เหมือนคุณได้มีที่ปรึกษาสุขภาพเป็นการส่วนตัวมีข้อมูลที่เชื่อถือได้แล้วก็ย่อยให้คุณแล้วนำไปใช้ได้จริงทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้จริงนะคะดังนั้นติดตามกันไว้นะคะสวัสดีนะคะ